ตอนปี6 4ตอนนั้นคือมันมีอาการนะถ่ายถ่ายออกมาแล้วมันเป็นเลือดคนระับเลือดเยอะมากนะเยอะประมาณขอโทษทีเหมือนกับผู้หญิงเป็นประจำเดือนอะ่ะมันถ่ายพืดออกมาเลยตกใจมากพอมองชักโคกแล้วอุ้ยมันแดงไว้หมดทั้งชักโคกเลยนะแล้วมันพอตกดึกมามันมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง พอเช้ามาปุ๊บมันมีก้อนเนื้อโผล่มาที่บริเวณท้องน้อยด้านล่างนะน,นูนออกมาเห็นๆเลยคุณหมอบอกว่ามันคือก้อนเนื้อร้ายคุณเป็นมะเร็งแล้วก็ทําการผ่าตัดตัดเอาไอ้ก้อนเนื้อร้ายตัวมะเร็งตัวเนี้ยตัดออกไปตัดเสร็จแล้วก็เอาเนื้อร้ายทิ้งแล้วก็เอามาเอาํำไส้มาต่อกันเสร็จแล้วปุ๊บก็ทําการคีโมคีโมอยู่8เดือนหลังจากีโมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็ก็ นัดเพื่อมาตรวจหลังจาก3เดือนไปแล้วปุ๊บอ,อาการก็ยังปกตินะครั้งที่สองนัดเป็น6เดือนพอหเดือนตอนนี้มีปัญหาละพอกลับมาพอเดือนที่6กลับมาคุณหมอบอกว่าค่ามะเร็งมันผิดปกติคือมันสูงคุณหมอแจ้งว่าไอ้ก้อนเนื้อร้ายเนี่ยที่เคยตัดทิ้งไปแล้วตอนเนี้มันกลับมาณนะตอนที่คีโมครั้งที่2อน่ะ น้ำหนักผมเหลือ40กว่าๆเองนะเนื้อติดกระดูกเลยอะที่บ้านยังบอกกันเลยว่ารอบเนี่ยผมจะรอดหรือเปล่าไม่รอดแน่ๆแ,และที่สำคัญคุณหมอก็บอกว่าให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านหามกลับไปเลยนะมาวันหนึ่งเมียผมเขาเอาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาให้กิน คือมันไม่มีอารมณ์ที่จะกินอะไรแล้วขนาดเรารักษาอยู่ในมือคุณหมอยังไม่ได้เลยะก็วางไว้อย่างนั้นพอเมียผมกลับมาอีกครั้งหนึง่งเมียบอกว่าขอได้ไหมไหนๆก็ไหนๆละก็เลยกินให้เขาไม่คิดอะไรแล้วแต่หลังจากที่กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว15วันเนี่ยร่างกายผมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะจากคนต้องมาช่วยพยุงไปต้องพยุงละลุกขึ้นเองได้ ตักข้าวกินเองได้หลังจากวันนะั้นผมกลับไปหาคุณหมออีกครั้งคุณหมอตกใจนะเพราะว่าคุณหมอคิดว่าผมไม่อยู่แล้วผมนี่ดีใจสุดๆเลยหลังจากนั้นมาร่างกายผมมันแข็งแรงขึ้นสามารถที่จะกินข้าวได้กินได้ทุกอย่างเลยออกกํลาลังกายได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไปทํางานเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเดิมถ้าวันนั้นผมไม่กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ ผมมคงงไไ่ด้้านนตรนีขอบคุณโพฎิติค่ะสวัสดีค่ะปุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะก็คือก่อนหน้านี้นะคะมอปลายปี58อะคะ่ะปุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมเหลืองแพร่กระจาย แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ยเจ็ดเดือนคีโมไปสิบครั้งสายแสง3 3ครั้งอุ๋ยรอดค่ะอุ๋ยหายคุณหมอจับมือปฏิหารจริงอุ๋ยรอดมา3ปีค่ะแต่อยู่ๆวันหนึง่งตัวเองอะค่ะคาดเลือดแต่ว่าแปรปวนแล้วตัวเองก็เหมือนลม้ลมล้มวูบลงบ่อยๆพักนั้นจะลูกวูบบ่อยๆคุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัวแล้วก็หาจุดจุดตรงนั้นมันมาจาก ปุยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายให้ด้วยค่ะรู้แล้วมะเร็งตับยังก็ต้องตายค่ะไมเราวันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายค่ะคุณหมอตอบปุ๋ยบอกว่า ตอบน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหมอุย้ยบอกตามตรงอุย้ยป่อยโหเลยตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้องเก้าเดือนนะคะไม่กล้าเดิอนออกจากบ้านก่อนนะคะอ่ะไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับอาการของมะเร็งตับตาเหลืองท้องโตตัวเหลืองแต่อุ๋ยทานโพลิตินไปได้แค่แป๊บเดียวก็คือว่าท้องอุ้ยยุคภายใน สองอาทิตย์นะคะแล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆจนหนึ่งเดือนมั้งคะคุณหมอตรวจค่าเลือดจากค่าเลือดสูงปีดค่าไตสูงปีดกำลังจะต้องฟอกไตะคะ่ะปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไตอ่ะอุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะแล้วอุ๋ยก็ค่าตับตลดลงจนคุณหมอตกใจนะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ทำหน้างงๆแล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะเหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยชี้ให้อุ๋ยดูว่าคุณมีหวังนะเนี่ยนั่นแหละค่ะทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอคนเดียวกันค่ะขอบคุณพอลิตินค่ะจริงๆค่ะอุ๋ยต้องขอบคุณพอลิตินจริงๆ ปีสี่เก้าเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพอภาพอป่วยพับเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลสีดีราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวหาพี่นอ้องบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะใหพ้พี่น้องๆมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิฟค,คิดจะกล้าตัวตายด้วยนะ จะผูกกอตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นยังใส่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพืพ่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมต็ทีให้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทําเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตายแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้น จากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี4ี่สี่เตัวนี้ก็58แต่ตามให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ขยับพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจะอนานป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศาลครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้